สวัสดีครับผม คลิปนี้พามาเบิ่งแม่สาวน้อยแดงๆ หนังหนาๆ ครับ หน้าตางามๆ ครับผม สูงประมาณ 120 เซนครับ แข้งขาใหญ่ๆ ครับพี่น้อง น้ำล่างบือลึงมีเด้อครับ บือลึงมี แข้งขาใหญ่ๆ ครับ หนังคอหนาๆ ครับพี่น้อง หน้าตาดีๆ ครับ เปิดราคาไว้ 32,000 ครับผม ไปแล้วครับผม 32,000 ครับผม พี่น้องสนใจก็สอบถามต่อรองกันได้ครับ สาวน้อยหนังหนาๆ นี่แหละครับผม แข้งขาใหญ่ๆ ครับผม 0813607916 ครับผม สอบถามกันได้ครับ บ้านถ่อนใหญ่ ตำบลปลาค้าว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญครับ แดงเป็นแดงครับผม แต่ว่าบ่จักเด้อครับว่าลูกพ่อใด เพิ่นบ่ให้ใบให้หลอดมา เพิ่นว่าแต่ว่าผสมเทียมอยู่ดอก ผสมเทียมอยู่ดอก เพิ่นว่า เจ้าของเพิ่น ขวัญดีครับ จับหมองลังแอนครับพี่น้อง นอกตั้งๆ ครับผม เครื่องดำครับพี่น้อง กกหางใหญ่ๆ ครับ ไปอีกแล้วครับ นำไปเบิ่งครับ เพิ่นฮู้อยู่ดอกครับ จับใส่เมาเพิ่นเลย สิย่างดูในจักหน่อย <laughs> เครื่องเมาครับ เครื่องเมาครับพี่น้อง สนใจก็สอบถามได้ครับผม โทรมาคุยกันครับผม ต่อรองราคากันได้ครับพี่น้อง โทรมาสอบถามต่อรองกันได้ครับผม เบิ่งทางท้ายเพิ่นครับ กกหางใหญ่ๆ เด้ น่ะ เพิ่นออกไปแล้วครับ ตุ้มยามตุ้มยามไปอีกแล้วครับผม เลี้ยงดีครับพี่น้อง มุ้ยหม่องแป้วครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามได้เด้อครับ ไปแล้วครับ <laughs> ตื่นเมาครับ ใส่เมาใหม่อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่คอยติดตามติดชมกันมาครับผม ครับ สวัสดีครับผม